สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ศาลนัดพิพากษาเบนจาอะปัญ คดีม.112 พ.ร.ก.ฉุกเฉิน จากกรณีที่เบนจาปราศัยและอ่านแถลงการประกาศแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมฉบับที่ 2 ที่หน้าบริษัทชิโนไทยในระหว่างกิจกรรมคาร์ม็อบไล่ทรราชเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2564 โดยวันนี้เมื่อเวลา 8 นาฬิกากลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์ได้เดินทางมารอให้กำลังใจนางสาวเบนจา นักกิจกรรมและนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หลังศาลนัดอ่านคำพิพากษาในคดีที่เบนจา ปราศัยและอ่านแถลงการประกาศแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมฉบับที่ 2 หน้าบริษัทชิโนไทย ในระหว่างกิจกรรมคาร์ม็อบใหญ่ไร่ทรราช เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2564 ในความตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะเนาะต่อให้มันไม่เป็นไปตามที่เราหวังอะมันก็ต้อง ยอมรับสภาพแล้วก็เดินหน้าสู้ต่อค่ะ
มองว่าการ ดำเนินคดีของในรัฐบาลชุดใหม่เนี่ย มันมีท่าทีที่จะไม่เบาลงเลยจากรัฐบาลที่แล้วแล้วมองจุดนี้ยังไงบ้าง
คือต้องบอกว่าจริงๆคดีพวกนี้ค่ะมันถูกเกิดขึ้นในยุค รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนาะแล้วมันก็ดำเนินมาเรื่อยๆจนถึงเป็นรัฐบาลคุณเศรษฐาทีเนี้ยเรา ด้วยความที่มีรัฐบาลใหม่แล้วเนี่ย โอเคมันบอกได้ไม่เต็มปากหรอกว่าแบบ คดีเนี้ยมันเกิดขึ้นในรัฐบาลเขาเนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่า ในสภาวะที่ คุณเศรษฐาเป็นนายกเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คิดว่า น่าจะ เข้ามาช่วยแก้ไขเรื่องนี้ได้นะก็คือเรื่องของการ หาจุดตรงกลางว่าในเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วเราจะมุก ก้าวผ่านจุดเนี้ยไปกันยังไงเพราะว่าคนโดนคดีในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันก็ไม่น้อยเนาะอันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลคุณเศรษฐาด้วยว่า ไอความขัดแย้งที่มันเคยเกิดขึ้นจากรัฐบาลก่อนหน้าเนี่ยณมาวันเนี้ยมันเป็นคดีสะสมสำหรับหลายๆคนแล้วเนี่ยรัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยเขาจะมีแนวทางการดำเนินยังไงต่อค่ะอันนี้คือสิ่งที่อยากให้จับตาดู
คิดว่าหลังจากนี้แล้วเราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ทนายอานนท์แล้วก็ไล่มาเนี่ยนักกิจกรรมเองก็ยังคงถูกดำเนินคดี 112 อยู่เรื่อยๆกำลังใจของนักกิจกรรมหลังจากนี้คิดว่าจะลดน้อยลงไปไหมครับเรื่องการต่อสู้ทางการเมือง
ค่ะ พอดูเป็นสภาพทุกวันนี้ถามว่ากำลังใจลดลงไหมมันก็มีบ้างอะเนาะเพราะว่ามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เหมือนช่วงก่อนหน้าที่เคลื่อนไหวมันก็แผ่วไปแต่ว่าเราก็เข้าใจบริบทสถานการณ์สังคมว่าตอนนี้มันเป็นการเคลื่อนไหวในสภา แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือ คนที่เขาเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะเขา ต่อให้คุณดำเนินคดีของกับพวกเราไปจนสุดทางอะคนที่เขาเปลี่ยนไปแล้วเขาก็เปลี่ยนคือการที่คุณเอาเราไปขังคุกหรือว่าตัดสินคดี จำคุกกันเรื่อยๆอ่ะมันไม่ได้ทำให้สังคมนี้กลับไปอยู่จุดเดิม
กำลังใจยังดีไหมครับวันนี้
ก็เต็มเปี่ยมค่ะรู้สึกว่าอะไรจะเกิดก็เกิด
คุยกับที่บ้านแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้เรียนจบหรือยัง
มี ยังเรียนไม่จบค่ะ เหลืออีกปีครึ่งค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าวันนี้ถ้าศาล ยกฟ้องหรือว่ารอดไปก็กลับไปเรียนต่อ
ใช่ค่ะใช่ มันเป็นแค่หนึ่งในเคสที่เราต้องต่อสู้ค่ะ เพราะว่าอันนี้มันก็คดีเดียวเนาะแล้วมันก็ สำหรับเรามันก็มีหลายคดีแล้วก็คนอื่นเนี่ย มันก็ยังมีคนอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนก็ไม่ได้โดนคดีเดียวคือ มันก็เป็นอีกหนึ่งวันอีกหนึ่งจุดที่เราต้องผ่านไปให้ได้
อันนี้เบนจาเป็นคดี112มีกี่อัน
มี8ค่ะ
112
ค่ะ
อย่างเดียว
ใช่ค่ะ
8คดีทำไมมันงอกมาจากไหน
8คดี ไม่รู้เหมือนกันหลังจากออกจากเรือนจำก็ได้มาเพิ่มอีก2อันนี้ก็เป็นการแจ้งเพิ่ม
ก็คือย้อนมา
ใช่ใช่
แล้วช่วงรัฐบาลใหม่นี่มีการแจ้งเพิ่มไหม
ช่วงรัฐบาลใหม่มีการแจ้งเพิ่มไหมมีคดีนึง
มีคดีหนึ่งซึ่งย้อนไปเมื่อ
ค่ะ ใช่ย้อน
2-3 ปีที่แล้ว
ใช่ใช่
เป็นคดีอะไรครับที่แจ้ง
เป็นคดี112ค่ะ
โอเคมีใครถามเลย
ประมาณนี้
จะได้ให้น้อง
ให้น้องขึ้นไป
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ อยากให้ ช่วยกันตามเรื่องนี้จนถึงที่สุดแล้วเนาะ ไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวหมายถึงว่าสำหรับทุกคน
กับนักกิจกรรมทุกคน
ด้วย ใช่ค่ะใช่
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ